เคยเห็นหลอดยาสีฟันในหลวงไหมครับ อ้าวบางคนไม่เคยเห็นอ่ะลองดูด้วยกันครับหลอดยาสีฟันในหลวงครับ หลอดพระราชทานมา ลองดูครับนี่ครับ นี่ในหลวงใช้ยาสีฟันแบบนี้ครับ ผู้ช่วยผมอยากจะรู้ว่าหลวงใช้นะยาสีฟันแบบไหนไปบรรยายที่ภูเก็ตเข้าเซเว่นบอกวันนั้นแกขนลุกเลยครับเพราะอะไรครับยาสีฟันในหลวงถูกที่สุดในร้านเลยครับ นี่หลวงใช้ของที่ถูกที่สุดในร้านครับประหยัดมากเลยนะประหยัดจริงๆครับอ่ะลองดูรองเท้าในหลวงครับนี่ครับ ใช้สึกแบบนี้ครับ ในหลวงครับ ไม่ใช่ใช้ทิ้งใช้ขว้างใช้สึกอย่างเงี้ยเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนส้นเท้าครับนี่คือ เข็มขัดหนึ่งในเจ็ดเส้นของในหลวง สูตรในหลวงนี่ใช้แล้วปะแล้วปะอีกด้วยนะปะนะครับ สูตรในหลวงครับประหยัดไปจริงๆครับรถในหลวงครับ ดูรถในหลวงให้เกิดปัญญาดูอะไรครับ <laughs> กำลังดูอะไรอยู่ครับ เออดูอะไรครับ ดูให้เกิดปัญญาเขาดูอย่างนี้ ว่าในหลวงขับรถฟ้าชายสมเด็จพระเทพเนี่ยพาลูกๆนั่งรถเก่าๆแล้วไม่เปิดแอร์ครับเห็นไหมเนี่ย เปิดกระจกแสดงว่าไม่เปิดแอร์ใช่ไหมประหยัด แต่คนไทยแต่ที่ว่าโอ้นี่หลวงนี่ประหยัดจริงๆขับรถไม่เปิดแอร์แล้วคนไทยเวลาดูในหลวงขับรถดูอะไรครับ <laughs> นี่แหละครับกูละครับงวดนี้แน่นอนเลยงวดนี้แน่นอนครับ <laughs> ว้าย เราดูได้แค่นี้เองครับ